กับสุขสบายดีเจ้าค่ะ สวัสดีตอนเย็นๆนะเจ้าค่ะ วันนี้อัมราจะมากินข้าวกับคุณแม่อยู่ที่บ้านเจ้าค่ะ มาส่งคุณแม่แล้วก็เลยสิมากินข้าวอยู่บ้านเจ้าค่ะ ตอนนี้กำลังต้มอยู่เจ้าค่ะ ต้มหยังเจ้าค่ะ ไปดูกันเจ้าค่ะ ก็อยู่ครัวนี่นะเจ้าค่ะ ครัวตั้งแต่น้อยจนใหญ่แหละค่ะ ครัวพี่ปอบก็ว่าไป ต้มกบพี่น้อง ป่นกบ สิป่นกบเจ้าค่ะ สบายดีอีกรอบเจ้าค่ะ ป่นกบพี่น้องป่นกบเจ๊บุญกำลังตำกบเจ้าค่ะ กำลังตำเจียวเจ้าค่ะ กำลังเซตเองเจ้าค่ะ มอแม่เพิ่นก็สิกิน <laughs> ก๋วยเจียวน้ำผักเจ้าค่ะคุณแม่ก็สิก๋วยเจียวน้ำผักส่วนน้ำมะระกำลังกำลังปิ้งปลาเจ้าค่ะ ปิ้งปลาพ่อต้องท่านได้มาแต่ แม่น้ำโขงแต่มือวันก่อนพุ่นเด้อพี่น้อง ได้ยินแปดบ้านเจ้าค่ะตำโคกเจ้าค่ะ ไอ้ยวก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  ญี่ปุ่นก็ตามน้ำแล้วเจ้าค่ะ คุณแม่ได้อาบน้ำแล้วแต่เหิงหรือบ่
อาบแต่มาอยู่นา
อาบแต่เที่ยง
อยู่นาแล้วก็มา
อาบแต่อยู่หน้าแล้วก็เขามา
อาบไปเที่ยว
มากินข้าวบ้านเจ้าค่ะมื้อนี้สิมากินข้าวบ้านพี่น้อง
ใจ
นางกำลังปิ้งปลาอยู่พี่น้อง เจ้าค่ะแนวกินนางกำลังปิ้งปลาอยู่พี่น้อง ปิ้งปลาเจ้าค่ะ
นี่ ครับแล้ว
ทางนี้ก็ทำอะไรกันอีกปนเจ้าค่ะปนกบพี่น้อง แม่เจ้าบ่ได้เอาผักกาดมาบ่
มาอยู่เงิน
อยู่เฮือนพุเจ้าค่ะ
เอา
สองแม่ลูกเพิ่นจัดการเองนะเจ้าค่ะ
ที่เบิ่งแน่
ต้องสีมือของเพิ่นเองเจ้าค่ะเพิ่นเฮ็ดเองคือว่าแหละเพิ่นเฮ็ดเองเจ้าค่ะ
เอาหอมมาเอา ผ้ามาซอยหอมไหม มันในกระตา
จะก้อยเจียว
ขวดเจน้ำพักสิเห็นได้
เจียวน้ำผัก ก้อยเจียวน้ำผักเจ้าค่ะ อากาศก็หนาวเย็นพี่น้องมื้อนี้นะลมเจ้าค่ะ ยีบุญอาบน้ำบ่หนาวบ่ ยีบุญเจ้าค่ะสบายดี คุณแม่
สบายดี
หนาวบ่อาบน้ำหนาวบ่
หนาวกระโปง
ทาแล้วบ่ครีมนะ ทาแหละ ทาแล้วนะเจ้าค่ะ
อืม
เจ้าไม่รู้เพิ่นกำลังป่นกบกันเจ้าค่ะส่วนนางก็กำลังปิ้งปลาเจ้าค่ะพี่น้องเจ้าค่ะ
อืม เอาออก
ซีมหรือบ่บ่ซีมบ่
บ่ซีมบ่
บ่ต้องซีมค่ะ
ซีมมัน
เคาะลงไป หยดหนึ่งค่ะแป้งนัวของนางเจ้าค่ะหยดหนึ่งนะคะ จะไปใส่น้ำปลาบ่
ซีมมันดูน้ำปลา
เจียวน้ำผักนะ
น้ำพักก็สิใส่ปลา เค็มก็ น้ำน้อยพวกไปจ้า มันเค็ม เผ็ดเผ็ดเผ็ด
เผ็ดจังไดมาพริกช่องหน่วย
เผ็ด
อันนี้คือแจ่ว แจ่วน้ำผักเพิ่นเจ้าค่ะ รอแต่ว่าปิ้งปลาเท่านั้นสุกเจ้าค่ะพี่น้องเดี๋ยวก็ได้กินอีกแล้วเจ้าค่ะ
ข้าวกินเงินกินเงิน โอ้
ลมลมพี่น้องบุมบัมบุมบัมอยู่เจ้าค่ะ สังกะสีมันเปิกมันเลิก นี่แหละครัวตั้งแต่น้อยจนใหญ่ก็กินอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย เตรียมพร้อมเจ้าค่ะ สุกแล้วสุกหรือบ่สุกก็กินค่ะหิวแล้วค่ะ ปิ้งปลาค่ะคุณแม่อยากกินปิ้งปลาพี่น้อง ไปยกปลา ยกไปกินเฮี้ยนเทิงพุ่นแล้ว ยกไปกินเฮือนเฮือนเฮือนหมองนอนพุ่นเลยพี่น้อง กินแล้วเราก็สิยกมาล้างอีกเด้อบัดที่เนี่ยเจ้าค่ะ ไปไปกินข้าวแลงนำกันพี่น้อง ตามยายบุญไปเลยเจ้าค่ะ หนาวเย็นเจ้าค่ะหนาวเย็นผู้ใดกะดังไฟหน้าบ้านไผหน้าบ้านมันพี่น้องพวกเนี้ย เขาเจ้าดังไฟหน้าบ้านไผหน้าบ้านมันเจ้าค่ะ สุน่าก็สิกินข้าวแล้วล่ะ ลมโชยมาพาใจหน่วงหนัก คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรานจวน บรรยากาศเดิมๆนะเจ้าค่ะวันนี้เจ้าค่ะ ปะปะปะลงมือเลยเจ้าค่ะคุณแม่ค่ะ
กินข้าวแล้วกันกินข้าวกินข้าว
ก่อนจะกินข้าวขอกินน้ำก่อนนะคะขอแห้งค่ะ
กินข้าวกินข้าว
ผักหญ้าข้าวขิงก็เก็บมาแต่หน้าพุ่นเลยพี่น้อง
หรือพักงาม ยำหลาย
ยามนี้เกี่ยวเขาแล้วแล้วเขาปลูกผักบ่ได้อึดผักกินหรอก กินพอกินพอนอนหลับ เจ้าหมูมาใส่พริก
เล็ก ใช่ก็มีมันขวเอง
เรียกว่าแซ่บ ซื่อๆอยู่ น้ำผัก พี่ปลา
กินอะไรเผ็ด
กินผักกาด เพิ่นกบผักกาดช่อมจ้ะค่ะ มันนี้ผักกาดช่อมมันมีผักกาดนี่นะคะ ไม่ได้เก็บ แซ่บแล้วค่ะแซ่บ กับข้าวก็มียังชื่อขนมมากินกับข้าวอยู่
กินนะ
กินแต่ขนมกินแต่กับข้าว
มันเผ็ดได้กินขนมกันบ่มีกินจ้ะ คอยหุงข้าว กินข้าวขนม
ปลอดสารพิษกับผัก
มันเผ็ด
แซ่บเนาะ แซ่บแล้ว กินแล้วก็ออกไปนอนผูกเก่าเลยพี่น้องไม่ไปนอน ไม่กินข้าวซื่อๆเจ้าค่ะ เมื่อนั้นนั่งปวง กินนอดบรรยากาศในเก่าๆสมัยเด็กหน่อย ก็มาบ้าน จะว่าจะเด็กหน่อยครับ ต้องจองซับปีก่อน ก็อยู่นี่แหละค่ะ แซ่บบ่ยบุญ
เผ็ดเนาะ
แซ่บบ่ ฮะ
เผ็ด
แล้ว
เนาะ ไปเราไปเอาข้าวมากินมากินเลย ถือมาม่าไปแล้ว
ตกมาใหม่
มาประมาณเกือบมั้ง
น้ำพักจัด
เดี๋ยวจะลืมใส่แจ่วอ่ะ
จะไม่ใช่
แจ่วก็ใส่ใส่ เผ็ด
หลายคนก็อาจจะเคยกินน้ำพักนะพี่น้อง น้ำพักที่เขาต้มมาจาก จากยอดพักมาพี่น้อง
ต้มใบผัก
ใบพักนี่มันออกดอกแล้วเขาต้มเคี่ยวจนมันมุนเอเล่ไหม
ผักกาดเลย
แซ่บ เอาไปเฮิงก็ได้นะแม่
ได้นะกินน้ำเจ้า
เอาไปกินน้ำแดง ไปกินน้ำแดงก็ได้
โคตรมันเผ็ด แล้วก็มัน
หนาวเย็น เขาเจ้ากระดังไพ่อันพิงไพ่อันเงื่อนไหมเงี้ยมันจ้ะค่ะ
เลี้ยงกับอยู่เป็นลูกกับ น้องไผ่แหนม
มันแหงมันก้น ขาก็แตกมือก็แตก
หนาวนอนหุ่นๆดีกว่า เพราะฉะนั้นหนูต้องมาเขา ก็เลยต้มเขา มันก็คนนึงก็ นี่
เขามาตั้งหน้าร้อน มันอุ่นแล้วมันเหนียวเขาเขาไหม้พี่น้อง
เขาไม่ ไม่นี่
ถ้าอุ่นอะไรเที่ยแล้วมันเหนียวกินยาก มันเหนียว
กินเดียวก็หุ้งเอาไปต้มมันกินกับขนมก็ได้ อืม
อิ่ม อิ่มหรอก มันข้าวบ่ค่อยหลาย มันอ้วน <coughs> ผักมันหลายผัก
ก็เบิด พวกมันก็เบิดแล้ว แต่ตู้วะ
เบื้องเราชดกิน ปนบนกบ จะเหมื่อยไปหาแย่งกบเนี่ย อิ่มจ้ะค่ะ น่าจะกินได้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง พี่น้องเจ้าค่ะมาที่นี่กับสิลำลาพาจากกันนะเจ้าค่ะขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจทุกๆคนที่อยู่เบื้องหลังนะเจ้าค่ะโดยสบายดี
สบายดี ไม่
นั่นก็สิออกหน้าก่อนเลยพี่น้องเอ้ย ออกไปนอนพุ่นแล้วเจ้าค่ะบ่มีไปนอนนะเจ้าค่ะ